สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็สวัสดีวันเสาร์นะคะที่หนึ่งเดือนมิถุนายนนะคะ วันนี้เป็นวันแรกของเดือนมิถุนายนแล้วนะคะ วันหยุดนะคะสำหรับวันหยุดเราก็มาเจอกันอ่ะ วันนี้นะคะก็จะมาในในโมเมนต์ใหม่เนาะก็คือวันนี้จะพามาอัพกระถางนะคะ โชคเก้าชั้น โชคเก้าชั้นนะคะ ชื่อเขาเพาะนะ แล้วก็เป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะ ก็พรรณภาก็เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำการเลี้ยงนะคะ ไว้ตั้งแม่พันธุ์นี่ นะคะ เป็นอันนี้เป็นด่างด่างขาวชมพูนะคะ ก็ไม่รู้ว่าได้แม่พันธุ์มาเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราลองเลี้ยงดูเนาะเราเลี้ยงเพื่อที่จะแบบตั้งแม่ไปค่ะ อย่างนี้ก็จะเป็นด่างชมพูเหมือนกัน ด่างชมพูนะคะ อย่างนี้ก็จะเป็นด่างชมพูสวยไหมคะ เป็นโชคเก้าชั้น เป็นไม้ใบนะคะ ไม้ด่างไม้ใบเนาะ ชื่อดีนะคะ ชื่อเพาะโชคเก้าชั้นนะคะ ก็รับโชคเลยวันนี้นะคะ ก็เราจะปลูกโชคเก้าชั้น เพื่อที่จะให้รับโชคในวันที่หนึ่งเลยนะคะ สำหรับท่านใดที่ เข้ามารับชมคลิปก็ขอให้โชคดีเหมือนกันนะคะสำหรับวันนี้เนาะเป็นโชคเก้าชั้นเลย ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สาม <laughs> ถึงชั้นที่เก้าเลยนะคะ ต้นนี้เป็นลายหินอ่อนนะคะ ด่างขาวนะคะ สวยไหมคะ นี่เขาสวยนะ อันนี้ฟอร์มดีฟอร์มดีค่ะเขาสวย เนี่ยเดี๋ยวพรรณภาจะลองเลี้ยงนะคะ เลี้ยงเพื่อที่จะทำแม่พันธุ์ อ่า มาเดี๋ยวเรามาอัพกระถางกันเลยนะคะ วันนี้เนาะ สำหรับดินที่เตรียมวันนี้นะคะ ก็จะเป็นดินอ่าเป็นเป็นไม่ใช่ดินเนาะเป็นอ่า ขุยมะพร้าวนะคะมะพร้าวสับเนาะจะสับนะคะนะคะเป็นขุยมะพร้าวสับอ่านี่เลยนะคะ แล้วแต่ของพรรณภาเนี่ยพรรณภาใส่ใบก้ามปูไปนิดนึงนะคะ ผสมไปนิดนึง เผื่อว่าเขาจะได้มีสารอาหารบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอัพเป็นกระถางไซส์ใหญ่เลยก็คือไซส์สิบนิ้วเลยนะคะ ไซส์สิบนิ้ว ไซส์นี้ไปเลยนะคะ นี่จะอัพเป็นไซส์นี้อ่ะ ง่ายๆนิดเดียวนะคะ ก็ แค่เราเปลี่ยนกระถางแค่นั้นเองค่ะ วันนี้ มาค่ะ มา ง่ายๆนะคะ เราก็จะจัดมุมใหม่นะ ถ้าเราอัพกระถางแล้วนะคะ เราก็จะจัดมุมให้ดูดีขึ้นนะคะ โชคเก้าชั้น ก็ใส่ไปเลย เพราะว่าไม่ได้มีอะไรนะคะ แต่ว่าก็ ว่างๆนะคะ ก็ทำแล้วก็ประดับอ่าอ่ะมา เดี๋ยวดูนะต้นนี้นะ อันนี้จะมีติดด่างชมพูมาด้วยนะคะ ติดด่างชมพูมาด้วย พรรณภาเลี้ยงอยู่ที่สวนนะคะ แต่ว่าอยู่ที่สวนแล้วก็อาจจะไม่มีคนดูแลนะคะ ไม่ค่อยได้ไปรดน้ำเท่าไหร่นะคะ ก็เลยเดี๋ยวเอามาเลี้ยงที่บ้านดีกว่านะคะ จะได้รดน้ำทุกวันด้วย พอเปลี่ยนกระถางสิบนิ้วปุ๊บ น้องก็โตปั๊บเลยเห็นไหมคะ พอเราใส่กระถางใหญ่ไปเนาะ น้องก็จะสวยเลย เป็นไม้ประดับนะคะ ไม้มงคลเนาะ ชื่อเป็นมงคลมากนะคะ สำหรับโชคเก้าชั้น พรรณภาผสมใบก้ามปูไปนิดนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยผสมนะคะ เขาจะใส่มะพร้าวสับอย่างเดียวนะคะ เขาจะใส่มะพร้าวสับอย่างนี้อย่างเดียว นี่ก็เสร็จแล้วค่ะเนี่ย ง่ายๆนะคะ วันนี้เราเปลี่ยนกระถาง แล้วก็เดี๋ยวเราจะวางมุมนะคะ เดี๋ยวจะพาไปจัดมุมใหม่ อ่า เพื่อรับกับเดือนใหม่ด้วยนะคะ
เสร็จแล้วสวยด้วย
อ่าเสร็จแล้วนะคะสำหรับการอัพกระถางของพรรณภาวันนี้พรรณภามีอยู่เจ็ดต้นเนาะเจ็ดต้นก็จะเป็นด่างชมพูบ้าง ด่างขาวบ้างนะคะ แล้วก็จะเป็นดำชมพูด้วยนะคะเนี่ยอันนี้ต้นนี้จะเป็นดำชมพูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด่างชมพูแต่ยังไม่แน่ใจนะคะ ต้นนี้ใบเสียเยอะเลย เดี๋ยวเราค่อยถนอมเลี้ยงเขาไปนะคะ เพื่อที่จะให้เขากลับมาว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ตัวนี้เป็นสีเข้มสีดำเลยแหละค่ะเนี่ยดำชมพูเลย อ่ะ แล้วนะคะ เสร็จแล้วอัพเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาจัดมุมกันค่ะ ก็จะเป็นมุมนี้นะคะ มุมนี้เนาะที่พรรณภาจะจัดนะคะ จะจัดมุมนี้ใหม่ เพื่อที่เวลาเราทำการไลฟ์หรือว่าถ่ายคลิปเนี่ยจะได้ดูสดชื่นดูสวยงามขึ้นนะคะ วันนี้ต้นนี้ก็น่าจะเอาออกค่ะ ค่ะ ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ที่พรรณภา อัพไปนะคะ เดี๋ยวเราลดน้ำนะ ก็ ก็เรียบร้อยนะคะ อันนี้คือจัดมุมแล้ว ดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะคะ ดูสะอาดสะอ้านขึ้น โล่งขึ้นนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นกวักมรกตเนาะ กวักมรกตค่ะ ก็ดูเรียบร้อยขึ้นค่ะ สะอาดสะอ้านขึ้นนะ สวยไหมคะ แค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พรรณภาต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า ก็เดี๋ยวเอา เอ่อ ความสุขเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ สำหรับการคนที่ชอบเลี้ยงไม้นะคะ ปลูกไม้ไม่ว่าจะเป็นบอนสีหรือไม้ประดับอย่างอื่นนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ